สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงอัตราการเป็นมะเร็งปากมดลูกของคนไทยในปีพ.ศ. 2563 ค่ะ โดยใน Presentation นี้นะคะ จะพูดเกี่ยวกับอัตรา การป้องกัน สาเหตุ การรักษา และวัคซีนในการป้องกันค่ะ จากสถิติปี 2563 พบมะเร็งปากมดลูกในสตรีไทย เป็นอันดับ 2 รองจากมะเร็งเต้านม โดยพบผู้ป่วยใหม่ปีละกว่า 9,000 ราย และเสียชีวิตปีละ 4,700 ราย หรือในแต่ละวันจะมีสตรีไทยเสียชีวิตจากมะเร็งปากมดลูกสูงถึง 13 คน ซึ่งถือเป็นปัญหาสำคัญทางสาธารณสุขของประเทศไทยค่ะ
โดยสาเหตุของมะเร็งปากมดลูกนะคะ ปัจจุบันเราทราบแน่นอนแล้วว่าการติดเชื้อไวรัสแมนแพพิโลมา ซึ่งเรียกย่อๆว่าเชื้อ HPV เป็นสาเหตุสำคัญของมะเร็งปากมดลูก เชื้อ HPV นี้มีมากกว่า 100 ชนิด หรือสายพันธุ์ โดยแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม คือ กลุ่มที่ไม่ก่อให้เกิดมะเร็ง เช่น สายพันธุ์ 6 และ 11 ซึ่งเป็นสาเหตุของโรคหูดหงอนไก่ และกลุ่มที่ก่อให้เกิดมะเร็ง เช่น สายพันธุ์ 16 18 31 33 และ 45 ซึ่งทำให้เกิดความผิดปกติของเซลล์ปากมดลูกจนอาจกลายเป็นมะเร็งได้ค่ะ โดยทั่วไปแล้วเชื้อ HPV มักติดต่อได้จากการมีเพศสัมพันธ์หรือการสัมผัสโดยตรงทางผิวหนัง การใช้ถุงยางอนามัยไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อได้ 100% การติดเชื้อ HPV นี้พบได้บ่อยมาก แม้ว่าจะมีเพศสัมพันธ์เพียงครั้งเดียวก็ตาม การติดเชื้อ HPV นี้ส่วนใหญ่จะเป็นแบบชั่วคราว คือเชื้อจะอยู่ในเซลล์ปากมดลูกช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วจะหายไปได้เอง และอาจติดเชื้อซ้ำได้ใหม่ในอีกภายหลัง จากสถิติพบว่า 50-80% ของผู้หญิงที่มีเพศสัมพันธ์แล้ว จะติดเชื้อ HPV ในช่วงใดช่วงหนึ่งของชีวิต และ 50% ของผู้หญิงที่มีคู่นอนเพียงคนเดียว จะติดเชื้อ HPV ภายใน 2-3 ปีแรกที่เริ่มมีเพศสัมพันธ์ นอกจากนี้แล้วเชื้อ HPV เป็นเชื้อที่มีคุณสมบัติพิเศษคือ สามารถหลบหลีกภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ ทำให้เชื้อไม่ถูกทำลาย และการที่เชื้อชอบอยู่เฉพาะบริเวณเยื่อบุผิวปากมดลูก ทำให้ผู้ที่ติดเชื้อส่วนใหญ่ไม่มีการสร้างภูมิคุ้มกัน หรือถ้ามีก็มักอยู่ในระดับที่ต่ำจนไม่สามารถป้องกันการติดเชื้อซ้ำได้ในภายหลัง ดังนั้น ผู้หญิงจึงยังมีความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสนี้ได้อยู่ตลอด ตราบใดที่ยังมีเพศสัมพันธ์
ป้องกันมะเร็งปากมดลูก สามารถแบ่งได้ 3 ระดับนะคะ ได้แก่ 1. การป้องกันระดับปฐมภูมิ หรือ Primary Prevention ประกอบด้วยการมีพฤติกรรมทางเพศที่เหมาะสม เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HPV เช่นการไม่มีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควร หรือไม่เปลี่ยนคู่นอนหลายคนเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถป้องกันการติดเชื้อ HPV โดยการฉีดวัคซีน ซึ่งถือเป็นการป้องกันมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่ต้นทาง หรือระดับปฐมภูมิด้วย ในปัจจุบัน ประเทศไทยมีวัคซีนการป้องกันการติดเชื้อ HPV 3 ชนิดดังนี้ค่ะ นะคะ การป้องกันระดับทุติยภูมิหรือ secondary prevention เป็นการตรวจคัดกรองหารอยโรคก่อนเป็นมะเร็งปากมดลูก และให้การดูแลรักษาที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้รอยโรคดังกล่าวกลายเป็นมะเร็งในที่สุด ซึ่งถือเป็นการตัดไฟตั้งแต่ต้นลมค่ะ 3. การป้องกันระดับตติยภูมิหรือ tertiary prevention เป็นการดูแลรักษามะเร็งปากมดลูก ทั้งการผ่าตัด รังสีรักษา หรือการให้เคมีบำบัด เพื่อให้ผู้ป่วยมีอายุยืนยาว และมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ
วัคซีน HPV จากคำถามที่ว่า วัคซีน HPV ป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้ดีเพียงใด จากการศึกษาในอาสาสมัครสตรีมากกว่า 20,000 ราย ที่ยังไม่เคยติดเชื้อ HPV สายพันธุ์ 16 และ 18 มาก่อน พบว่าการฉีดวัคซีน HPV สามารถกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้สูงมาก และมีประสิทธิภาพสูงมากในการป้องกันการติดเชื้อ HPV สายพันธุ์ 16 และ 18 ซึ่งเป็นสาเหตุ 70% ของเชื้อ HPV ที่ทำให้เกิดมะเร็งปากมดลูก และยังสามารถป้องกันความผิดปกติของเซลล์ปากมดลูกที่เกิดขึ้นจากเชื้อดังกล่าว ก่อนที่จะเป็นมะเร็งปากมดลูกได้สูงถึง 100% ในด้านความปลอดภัยนั้น พบว่าการฉีดวัคซีน HPV มีความปลอดภัยสูง ไม่พบอาการข้างเคียงที่รุนแรง อาการที่พบได้บ่อยคืออาการปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดวัคซีนค่ะ ซึ่งไม่รุนแรงและสามารถหายไปได้เองค่ะ วัคซีน HPV ที่ใช้ในปัจจุบันมีด้วยกัน 2 ชนิดค่ะ ทั้ง 2 ชนิดมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันการติดเชื้อ HPV ชนิด 16 และ 18 และการเกิดความผิดปกติของเซลล์บริเวณเยื่อบุปากมดลูกที่เกิดจากเชื้อดังกล่าว วัคซีนทั้ง 2 ชนิดมีความแตกต่างกันอยู่บ้าง กล่าวคือ วัคซีนชนิดที่ 1 สามารถป้องกันการติดเชื้อ HPV ชนิด 6 และ 11 ด้วย ซึ่งเชื้อทั้ง 2 ชนิดเป็นเชื้อ HPV ชนิดไม่ก่อมะเร็ง แต่ทำให้เกิดหูดบริเวณอวัยวะเพศ ส่วนวัคซีนอีกชนิดหนึ่ง ใช้ในนวัตกรรมของสารเสริมการกระตุ้นภูมิคุ้มกันชนิดใหม่ ซึ่งสามารถกระตุ้นให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันได้สูง และคงระดับสูงอยู่ได้นานค่ะ
วัคซีน HPV ฉีดกี่เข็ม และมีภูมิคุ้มกันนานแค่ไหน วัคซีน HPV ใช้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อบริเวณต้นแขน จะต้องฉีดทั้งหมด 3 เข็ม โดยเข็มที่ 2 และ 3 ห่างจากเข็มแรก 1-2 เดือน และ 6 เดือนตามลำดับ จากข้อมูลที่มีอยู่จนถึงปัจจุบัน พบว่าการฉีดวัคซีน HPV สามารถป้องกันการติดเชื้อ HPV และรอยโรคก่อนมะเร็งปากมดลูกได้นานอย่างน้อย 5.5 ถึง 6.4 ปี ระดับภูมิคุ้มกันที่มีอยู่สูงกว่าระดับภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อ HPV ตามธรรมชาติ ดังนั้นหลังจากฉีดวัคซีนครบ 3 เข็ม ในช่วงเวลา 6 เดือน จึงไม่จำเป็นต้องฉีดวัคซีนกระตุ้นซ้ำที่อย่างน้อย 5.5 ปี ระดับภูมิคุ้มกันจะคงอยู่นานเท่าไหร่นั้น จะต้องติดตามดูต่อไป